นะครับตัวนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเอากล้อง uniview นะครับไปเชื่อมต่อกับเครื่องบันทึกของยี่ห้ออื่นนะครับ NVR ของยี่ห้ออื่นนะครับ ก็อันนี้นะครับเราจะต่อ กล้องนะครับผมเข้ากับเครื่องบันทึกนะฮะบันทึกของยี่ห้อพอดีผมต่อไว้แล้วนะฮะใส่สวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการนะครับผมก็ไม่ยากนะครับ เสียบต่อให้มันเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ทางฝ่ายนิติเป็นผู้นำเสนอต่อนะครับผม คลิกเข้าเมนูยังไงนะครับคลิก
เข้ามาที่เมนูหลักนะครับ
ครับ
แล้วก็มาที่กล้องครับ แล้วมากด refresh เพื่อ search หา IP ของกล้องที่อยู่ในวงแลนครับ พอเราเจอ IP เสร็จ ของ uniview ที่มาตรฐานมาจากโรงงานของกล้องนะครับ จะเป็น IP 13 อันนี้คือเราไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ ต่อแบบออฟไลน์ครับ เราก็สามารถบวกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็มา มันจะมีเครื่องหมายตกใจบอกว่า ชื่อผู้ใช้หรือรหัสผ่านไม่ถูกต้อง เราไปใส่รหัสผ่านให้มันนะครับ ของ uniview รหัสผ่านมาตรฐานมาจากโรงงานคือ 12345 6 กด Enter กดตกลง หรือว่ากล้องเราที่เอาไปใช้กับเครื่องยี่ห้อเครื่องของ uniview ตัวอื่นมาที่มัน ติด password ของตัวเครื่องมาแล้วก็ใส่ password ของตัวเครื่องเข้าไปได้เลยนะครับ ครับ
อันนี้เราไม่ต้องเปิด ONVIF อะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเปิดครับของ uniview ตัวนี้ไม่ต้องเปิดครับ
ONVIF ทำงานได้เลย ทีนี้ลองทดสอบแบบต่ออินเทอร์เน็ตดูครับ
ใช่ครับ ถ้าเราเสียบอินเทอร์เน็ตเข้าไปใช่ไหมครับ เดี๋ยว IP ของตัวกล้องจะเปลี่ยนเพราะว่าของ uniview จะเป็น DHCP ครับ มาดูใหม่นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอให้ ตัว IP มันเปลี่ยนตามตัว DHCP ของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ
เดี๋ยว stop
โอเคนะครับ อันนี้พอเรา รอสักครู่หนึ่งเนี่ย IP ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ คุณโจโจ้
เป็นจุด47นะครับ อันนี้คือ IP ในวงอินเทอร์เน็ตที่มันว่างอยู่ตอนนี้ครับ พอเราได้ IP เสร็จเรากดเครื่องหมายบวกเข้าไปได้เลยครับ รอแป๊บหนึ่ง เหมือนเดิมครับมันบอกว่า password ไม่ถูกต้องเราก็มาแก้ไขครับ เป็น12345 6กด enter ครับ กดตกลงครับ
อันนี้ต้องเป็นกล้องจากโรงงานเลยเนาะจะยังไม่มีการเชื่อมต่อจากที่อื่นใช่ไหมครับ ใส่รหัสจากโรงงาน
ใช่ครับ
1 2 3 4 5 6แต่ถ้าเกิดไปเชื่อมต่อแล้วก็ใช้รหัสจากเครื่องบันทึกที่เราเคยเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการเชื่อมต่อง่ายๆนะครับ เอา uniview ไปเชื่อมต่อกับเครื่องบันทึกของยี่ห้ออื่น ง่ายๆเลยนะครับผม easy easy เลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับเรามาดูกันอีก หนึ่งยี่ห้อนะครับผมเมื่อกี้เราใช้วิธีการเชื่อมต่อกล้อง uniview เข้าเครื่อง Hikvision ละ ตอนนี้เรามาดูเอากล้อง uniview นะครับ มาต่อเข้ากับเครื่องต้าหัวนะครับ วิธีการทำงานทำไงครับคุณโจโจ้ครับ
ครับวิธีการ add เราก็มาที่เมนูหลักนะครับ แล้วก็มาที่รีโมทครับ กดอุปกรณ์ค้นหาทีนึงก่อนครับ พอเราเจอ IP กล้องเสร็จเราก็เลือกครับแล้วกดเพิ่มครับ พอกดเพิ่มเสร็จเราก็มาแก้ไข password ครับมันจะบอก password ไม่ถูก เราก็ใส่ password ของ uniview เข้าไปครับ1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วกดบันทึก แล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะครับ
มาแล้วนะครับภาพง่ายนะครับผมฮะไม่ต้องเปิด ONVIF เนี่ยครับต้องไปเปิด ONVIF ไหมครับคุณโจโจ้
ไม่ต้องไปเปิดครับของ uniview มัน ONVIF เปิด ONVIF มาจากโรงงานอยู่แล้วครับ
โอ้นี่เลยครับผมง่ายสุดๆเลย uniview Easy ครับ ONVIF เปิดมาจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับ คงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ช่างนะครับ ขอบคุณครับ